ประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครงของฝรั่งเศส เข้าหารือกับนายมามูด อับบาส ประธานาธิบดีปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ระหว่างที่เดินทางเยือนตะวันออกกลาง โดยมาครงระบุว่ากลุ่มฮามาสไม่ใช่ตัวแทนของชาวปาเลสไตน์ ด้านอลันฟิชเชอร์ ผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่าเป้าหมายการเดินทางเยือนตะวันออกกลางของมาครง คือการสร้างความคืบหน้าแง่บวกที่เป็นรูปเป็นร่าง โดยมี สี่ ประเด็นสำคัญ คือ ระงับความรุนแรงไม่ให้ลุกลาม เรียกร้องการปล่อยตัวประกัน การันตีความมั่นคงของอิสราเอล และผลักดันแนวทางสองรัฐ โดยก่อนหน้านี้มีผู้นำจากชาติตะวันตกทั้งสหรัฐ สหราชอาณาจักรและเยอรมนี
Elle est aussi une catastrophe pour les Palestiniens.
เดินทางเยือนอิสราเอล ซึ่งมาครงเป็นหนึ่งในผู้นำไม่กี่คนที่เดินทางหารือกับนายมามูดอับบาสประธานาธิบดีปาเลสไตน์
تتحمل إسرائيل مسؤوليتها، كما تشاركها المسؤولية دول العالم التي شجعت
โดย มีจุดมุ่งหมายเพื่อยับยั้งไม่ให้ความขัดแย้งบานปลาย
في هذه اللحظات التي يتعرض فيها شعبنا لعدوان همجي.
Il n'y aura pas de paix durable s'il n'y a pas la reconnaissance du droit légitime du peuple palestinien à disposer de territoire et d'un État. Et il n'y aura pas de paix durable s'il n'y a pas la reconnaissance assumée de la part du peuple palestinien et de ses autorités d'un État d'Israël et de l'importance de son existence et de sa sécurité.
ส่วนก่อนหน้านี้มาครงได้เริ่มต้นการเดินทางเยือนตะวันออกกลาง ด้วยการเยือนเทลอาวีฟของอิสราเอล พบปะกับประธานาธิบดีไอแซคเฮอร์ซ็อก และนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอล
For the West
รวมถึงพบปะกับครอบครัวผู้สูญเสียจากสงครามฮามาสอิสราเอล
and for
ซึ่งมีชาวฝรั่งเศสเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว สามสิบ ราย สูญหายหรือถูกจับเป็นตัวประกัน เก้า ราย โดยประธานาธิบดีมาครงเดินทางถึงกรุงอัมมานของจอร์แดนแล้วเมื่อคืนวานนี้ และมีกำหนดเข้าหารือกับกษัตริย์ของจอร์แดนในวันนี้